ดีมพี่ เหยื่อมาแล้ว
รออะไรแล้ว ทำตามแผนดิ
อุ้ยโทษครับคุณ ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ยวันเนี้ย
ธรรมดาเมืองไทย
ยังไม่ชิน
ร้อนอยู่แล้ว
ดีมพี่ เหยื่อมาแล้ว
รออะไรแล้ว ทำตามแผนดิ
อุ้ยโทษครับคุณ ขอโทษครับขอโทษครับ ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้กระเป๋าตังค์ครับคุณทำตกเมื่อกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ เงินฉันหายไปไหนอ่ะ คุณขโมยเงินฉันหรือเปล่า
เฮ้ยคุณผมไม่ได้ขโมยนะครับเมื่อกี้ผมหยิบกระเป๋าตังค์คุณแล้วผมก็คืนให้คุณเลยถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยค้นตัวผมได้นะครับ เนี่ยไม่มีครับ เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ยซัน
พี่เดม พี่
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย
<laughs> ธรรมดา บอกแล้ววิธีเนี้ยเด็ดสุด เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าจะไปร้านขนมป้าคนนั้นนะวะ
โอเคพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมนั่งเล่นแถวนี้แล้วกัน
ได้เดี๋ยวมา ป้าครับ
อ่ะ
ขนมขายไงครับ
อ๋อป้าขายชุดละ35จ้ะสามชุด100
เหรอ
อืม
ขายดีไหม
เฮ้ยอย่างว่าแล้วเนาะช่วงนี้มันก็ขายของไม่ค่อยดีหรอกและยิ่งขนมไทยอย่างป้าเนี่ยนะเด็กสมัยนี้มันก็ไม่ค่อยจะกินกันแต่ขนมป้าเนี่ยอร่อยนะ
เหรอ
อืม
อร่อยจริงเหรอ
อืม
งั้น ลอง มาชิมสักอันเด้
เออ
<laughs> เดี๋ยวนะอร่อยจริงหรือเปล่าโอ้ ทำไมมองอะไรอ่ะ ชิมไม่ได้เหรอ
เออได้ก็ชิมไปแล้วนี่
ก็อร่อยนะขายไงนะ
ชุดละ35สามชุด100
35เอา2 ชุด
ได้ อ่ะนี่จ้ะ
อ่ะตังครับ
อุ้ยพนม ตังตั้งเยอะแยะ ป้ารับไว้ไม่ได้หรอกเนี่ยมันแค่ชุดละ35เอง
นี่ป้า ขนมป้าอร่อยขนาดเนี้ย มันก็ต้องได้เงินประมาณนี้แหละ
ขนมไหมจ้าอร่อยอร่อยจ้า
ฮัลโหล เออ รู้แล้วนะแกจะทวงอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าเงินฉันออกฉันก็คืนแกอยู่แล้วไหม เอ้ยแค่นี้ก่อนนะ มีสายซ้อน
เอาอะไรจ๊ะ
คุณป้าคะ ขนมน่าทานจังเลย ขายยังไงเหรอคะ
อ๋อป้าขายเป็นชุดนะจ๊ะชุดละ35 3ชุด100ถ้าเป็นห่อเนี่ยห่อละ15 บาทจ้ะ
งั้นหนูเอาใส่ไส้3ชุดค่ะ
ได้จ้ะรอแป๊บนึงนะ
พี่ว่านะถึงอาร์เซนอลมันไปฤดูกาลหน้าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้เลยหรอก
เฮ้ยแพ้ 3-1 ก็แพ้ไปดิอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห ไงดีวะ
นี่มีแผนแล้ววะ
มีแผน
3ชุดอ่ะป้าแถมข้าวเหนียวให้ห่อนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
แป๊บนึงนะคะป้า ฮัลโหล อ๋อ เออได้ เดี๋ยวฉันรีบไป ป้าคะ หนูไม่เอาแล้วนะคะ ขอโทษนะคะ
จ้ะ
เรื่องทั้งหมดอ่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
โอ้เรื่องจริงเหรอพ่อหนุ่ม อุ้ยป้าขอบคุณพ่อหนุ่มมากๆเลยนะเนี่ยเงินเนี่ยป้าจะไปจ่ายค่าเช่าบ้านเขาป้าน่ะค้างค่าเช่าบ้านเขามาหลายงวดแล้วถ้างวดนี้ไม่มีให้เขานะป้าโดนไล่ออกแน่ๆเลย
โอเคครับแต่ว่า ผมไม่ได้ช่วยป้าฟรีๆนะ อันเนี้ยกินฟรีได้ปะ
ได้กินฟรีได้เลยนี่เดี๋ยวป้าแถมให้อีกเยอะๆเลย
เฮ้ยป้าผมพูดเล่นเอ้า
เอ้า
นี่ที่ผมกินไปนี่ครับ
โอ้ยขอบใจมากเลยนะพ่อหนุ่มนะ
ครับป้าเนี่ยเก็บของไว้ขายเถอะนะผมไปแล้วนะ
ขอบใจจ้ะ
ครับ
ไม่เอาจริงนะ
ไม่เอาครับ
<laughs>